มากกว่าคนที่ไม่เฉพาะ
ภาวนาให้ตัวเองนะคะ ไหว
เราอาจจะต้องเช็คทั้งนะคะแล้วก็จะมีเป็น
One Day Vlog ไปงานรับปริญญาที่มท.รังสิตจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย
วันนี้
กูยังเป็นเกสอะเกสหัว
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอันนี้กล่าวถึงตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าตัวเอง
เออ อีพวกนี้ก็เกรียนแหละถ้าเรา
ก็ thank you card ทุกคนยกเว้นเซีย
น่ารักจัง <laughs> ขึ้นไปเรียนบ่ายกันต่อค่ะทุกคน วิชานี้คือเพื่อนถอนกันไปหมดแล้วเหลือเราแบบน้อยมากแล้วก็มีแววว่าเพื่อนจะถอนไปอีก
มากกว่าคนที่ไม่เฉพาะ นะเมื่อกี้ยกตัวอย่างเรื่องของไอ้ถ่าย
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่เราเรียน 9 โมงถึง 2 ทุ่มอีกแล้วนะคะ คือมาราธอนสุดๆเลยก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเราจะต้องผ่านไปให้ได้ แล้ววันนี้เลิกเรียนดึกใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้เรามีไปอีเวนต์ตอนเช้า ก็แบบว่าภาวนาให้ตัวเองนะคะ ไหว อย่าออม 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 boost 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 โอเค ชั้นนี้ต้องถูกแหละ ชั้น 10 นะคะ
ว่าบางทีอาจจะมีเรื่องของเราอาจจะต้องเช็คทั้งวันธรรมดาแล้วก็วันหยุด ถ้าพวกFMCG อะไรเงี้ยนะโอ้ยในห้อง
เปิดชีทไม่ได้
แต่แบบหลังจากที่ฉันเปลี่ยนเบอร์โทรเอ้ยเปลี่ยน
ใช่ นี่ไงมาเป็นดาราในคลินิกไหมล่ะ เราจะกลับไปเรียนบ่ายกันแล้วนะคะทุกคน เราใช้เวลาได้คุ้มค่าที่สุดแล้วตอนนี้
นะคะแล้วก็จะมีเป็นตั้งแต่ production เขาก็สามารถครบจบ
ถูกไหมสมมติว่าถ้าเกิดคุณตอบว่า
แบบมีสิทธิ์การเห็นชอบคือเรามีสิทธิ์แบบเต็มที่มันเป็นของเรา
สิ่งที่เราปัญหาที่เราแก้ ได้โจทย์ง่ายๆครับ
เย้ เลิกสักทีวันพุธเป็นวันที่ยาวนานมากสำหรับทุกคนแม่เราไปเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ แล้วพรุ่งนี้เราต้องไปทำงานต่อตอนเช้า
อ๋อพรุ่งนี้ไม่มีเรียน
เราก็ถ่ายงานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน ทุกคนขนาดเรารู้สึกว่าเรามาเร็วมาก แต่ว่าตอนนี้นะคะ มีคิวก่อนหน้าแบบ 89 คิว
วันหยุดทั้งทีขอให้รางวัลตัวเองด้วยการพาตัวเองออกมาดูหนังให้สบายใจ วันนี้เราก็จะมาดู Mercy ที่ One Ultra Screen นะคะ อยู่ที่ One Bangkok ชั้น 5 ตึกพา
วันนี้เราก็มาถ่ายงานที่ One Bangkok นะคะ เป็นงานแบบของโรงหนัง แล้วก็ถ่ายเสร็จแล้วก็แวะมาซื้อที่ทาขนตานี้ด้วย เราใช้มาอันที่3แล้วทุกคน ไม่น่ารัก นิสัยไม่ดีนะคะทุกคนเรามีหลักฐานโอ้ย วันนี้เราก็ต้องมาช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าวิชาตอนเช้าเราต้อง present ทุกคนดูพอเมนจะมาแล้วแบบสิวขึ้นอีกแล้ว เหมือนยังไม่มีใครมา เราไม่มีที่ติดแล้วเต็ม
หมดแล้วอะ
นี่ไง
ก็ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง อยากกินมากะลองจัง
มันกำลัง
นั่นสิอยากกินมากะลองอ้วนๆอ่ะแบบสุรีก็ได้ลาดูก็ได้
ไปไหมล่ะ
มีความเป็นสัตว์อยู่เปล่า คนนี้บ้าไหมสีอะไรรองเท้าก็ใส่แบบนั้นอันเนี้ยเป็นช่องแรกด้านซ้ายสุด
กาแฟ อัลมอนด์ลาเต้
หนูอาจจะยัง
อยากจะเป็น
อยากจะเป็นแต่ว่า